สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ก็ขณะนี้นะคะ ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็วันนี้ดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์รับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราก็มีโอกาสนะคะ ได้รับอาจารย์จุฑาทิพย์มงคลคำค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาบริหารทางการพยาบาลค่ะ ของคณะพยาบาลของเรานี่เองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์จุฑาทิพย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็อาจารย์ก็เป็นศิษย์เก่าของเราเองด้วยนะคะค่ะ วันนี้อาจารย์เตรียมเรื่องอะไรมาคุยกับเรานะคะ
ค่ะ เป็นเรื่องของการสังเกตอาการของโรคหลอดเลือดสมองค่ะอาจารย์
โอ้พูดถึงโรคนี้สำคัญมากเลยค่ะ ตัวเองนะคะ เวลาไปพาเด็กๆ หรือพานิสิตพยาบาลไปฝึกงาน เจอประจำเลยค่ะ
ค่ะ
เจอทุกปีเลยนะคะ แบบคนไข้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นแล้วก็มาแล้วก็มาสายมาช้าตลอดเลย
การสังเกตอาการค่ะ เผื่อบางคนว่าอยู่กับผู้ป่วยในชุมชนหรือว่าคนใกล้ชิดบางที เอ๊ะ อาการนี้ใช่โรคหลอดเลือดสมองหรือยังค่ะ เราจะได้เหมือนรู้ว่าต้องสังเกตอาการอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์คะอย่างเงี้ยที่เขาพูดว่ามันมีคำศัพท์สั้นๆที่ว่านะคะ บี ฟาส หรือว่า stroke หรือว่าอาการสังเกตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์ที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าเรื่องนี้สำคัญจริงๆเลยค่ะ เราถึงคุยกันได้เกือบทุกๆปีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็โรคนี้นะคะเป็นโรคที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเกิดบ่อยพบในชุมชนนะคะ ก็คือโรคนี้เป็นสาเหตุสำคัญสำหรับ อ่า ที่ทำให้ผู้ป่วยอะค่ะตายเป็นอันดับสองเลยนะคะของโลกเลยนะคะ
อืม
ทั่ว ทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ คนที่อยู่ใกล้ชิดค่ะ ควรจะสังเกตอาการ ซึ่งอย่างที่ได้เกริ่นไปค่ะ ก็จะมีการสังเกตอาการด้วยหลักง่ายๆว่า บี ฟาส ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ B E F A S T ค่ะ B fast ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ B balance ค่ะ ก็คือการทรงตัวนะคะ การทรงตัวถ้าเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย อาจจะมีการทรงตัวที่ผิดปกติ เดินเซ อย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเมื่อวานเราอาจจะเห็นเขาเดินปกติดี
อืม
เอ๊ะ วันนี้ทำไมมีเดินเซ อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งของการเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ ถัดมานะคะก็คือตัว E ค่ะ Eye ก็คือการมองเห็นนะคะ อ่าเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันค่ะ
อืม
เมื่อวานเขาอาจจะบอกว่า เอ่อ ไม่มีอะไร แล้ววันนี้เขาก็ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็ตาซ้อน อ่า มองเห็นภาพซ้อน หรือว่าลานสายตาเปลี่ยนไป หรือว่าอาจจะ
อืมหรือว่าตามัว
ตามัว หรือมองไม่เห็นข้างนึง
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะอื
ที่เกิดที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันค่ะ
ค่ะอืม
ก็ถ้าเขามาบ่นๆก็อาจจะเป็นหนึ่งสัญญาณที่อาจจะต้องเอ๊ะว่าใช่โรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถัดมาค่ะก็คือ face ค่ะตัว F ค่ะเป็น face ก็คือใบหน้านะคะ อาจจะมีใบหน้าชา มีอ่อนแรง หรือว่ามีมุมปากตกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งสามารถทดสอบได้นะคะ ก็คืออาจจะให้ผู้ป่วยอะค่ะยิ้มค่ะ ยิ้มกว้างๆ ยิ้มเห็นฟัน แล้วถ้ามุมปากข้างใดปกติเราจะมุมปากเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ถ้าบางคนถ้าเป็นผู้ป่วยอาจจะมีมุมปากตกได้นะคะ หรือว่ามีน้ำลายไหลก็
อืมอืม
จะต้องเป็นสัญญาณสำคัญค่ะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
ถัดมานะคะก็คือตัว A ค่ะ arm ก็คือแขนนะคะ อาจจะอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่ง หรือว่ายกไม่ขึ้นนะคะ ที่เราบอกว่าเหมือนอ่อนแรงไปข้างใดข้างหนึ่ง เราก็อาจจะสังเกตได้นะคะ ปกติ
อืม
ยกแขนได้ วันนี้เขาบอกเอ๊ะยกข้างนี้ไม่ค่อยมีแรงเลยนะคะ
อืม
โดยวิธีหนึ่งที่ลองทดสอบนะคะ ก็อาจจะให้เขายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้หลับตา
อืม
สิบ วินาทีค่ะถ้าคนปกติค่ะ
อืม อืม
ก็จะสามารถประคองแขนให้เท่ากันทั้งสองข้างได้ สิบ วินาที แต่ถ้าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองบางทีอาจจะอ่อนแรงลงมาโดยไม่รู้ตัวใน สิบ วินาทีนั้นนะคะ ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นตัว
ค่ะ
S speech หรือการพูดค่ะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการพูดที่ผิดปกติไป พูดลำบากนะคะ พูดไม่ชัดลิ้นแข็งค่ะ รวมถึงเกิดอาการสับสน คือนึกคำพูดไม่ออกปกติ พูดคุยกันได้ปกติ ถามคำถามปกติ
อืม
อยู่ๆก็เหมือนสมองมันเสียไปอะค่ะมีมีมีความผิดปกติก็พูดไม่ได้ค่ะ
อืมอืม
เราสามารถที่จะทดสอบอาจจะให้พูดคำยาวๆ ซึ่งปกติเขาพูดได้ แล้วอยู่ๆก็พูดไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อ
หรือจะถามชื่อนามสกุลของตัวเขาเองก็ได้
อ๋อ
ถามวันเวลาสถานที่นะตอนนี้ก็ได้ว่าเขายัง
อืม
ยังตอบได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายตัว T ค่ะ time time ในที่นี้ก็คือช่วงเวลาที่เกิดอาการ
อืม
ถ้าเราสังเกตเห็นความผิดปกติ ก็คือก่อนหน้านี้อาจจะมีผิดปกติไหม เราก็ไม่แน่ใจ ก็อาจจะเอาช่วงที่เราสังเกตเห็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะอาจารย์
ภายในกี่ชั่วโมงนะคะอาจารย์ เร็วสุดๆเลย
ก็ เร็วสุดๆ ควรภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงค่ะ ควร
สี่ชั่วโมงครึ่ง
สี่ชั่วโมงครึ่งค่ะ สี่ชั่วโมงครึ่ง
ต้องถึงโรงพยาบาล
ต้องต้องส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะเขาจะมีช่วงเวลาที่สำคัญที่จะให้ยาในช่วงนี้ก็จะสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ แล้วก็อาจจะแบบความพิการหรือว่าความผิดปกติเนี่ยน้อยที่สุดค่ะ
ค่ะ ฟังอาจารย์พูดนั้นเลยนึกถึงเคสเคสหนึ่งที่เรียนเคยเจอเลยค่ะ
ค่ะ
ปากเบี้ยว แล้วก็ ตามัวเดินเซ ถ้าเกิดไม่รู้ตัว เขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็พอมาหาหมอแบบถามคำถามเขาคิดนานมากเลย
ค่ะ
คิดช้า
อืมค่ะ
นั่นน่ะค่ะ พูดได้แต่พูดคิดนานมากกว่าจะตอบคำตอบง่ายๆอย่างเงี้ย ใช่เลยแต่เขาก็มาสาย เป็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่มาหาหมอตอนเช้ามันก็สายไปนะคะเนาะ
อืม ก็เกินชั่วโมงสี่จุด
เกินเวลา
สี่ชั่วโมงครึ่งไปแล้ว
สี่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว
ก็อันนี้อาจจะมีหลายอาการร่วมกัน แล้วก็เพิ่งไปส่งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
แต่ในเคสที่เคยเจออะค่ะ พอดีญาติที่ดูแลค่ะ เขา เขา อ่า จับสังเกตความผิดปกติแค่อย่างเดียว ก็คือเขาพูดไม่ชัด
อ้อ
เจ้าตัวบอกแค่ว่า รู้สึกว่าลิ้นแข็ง ชอ่า
อืม
เขาเป็นผู้สูงอายุด้วยค่ะ เขาก็จะพูดคำศัพท์ประมาณว่า
อืม
ลิ้นน่ะมันชอบเอาไปให้ฟันกัด แล้วพอร
อืม
พอฟังการพูดเขาก็เหมือนการกระดกลิ้นเขาเปลี่ยนไป ญาติก็เลยรีบพามาส่งโรงพยาบาล ทั้ง ๆ ที่อาการข้างนอกค่ะไม่ได้มีอ่อนแรงเลย แต่ปรากฏว่าทำ ซี ที ก็คือเจอหลอดเลือดสมองตีบเช่นเดียวกัน
โชคดีมาทัน
โชคดี ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องมีทุกอาการร่วมกัน
ค่ะ
เพียงแค่อาการใดอาการหนึ่งสงสัยก็สามารถที่จะส่งโรงพยาบาลได้ และสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมเบอร์ฉุกเฉินนะคะ หนึ่งหกหกเก้า สามารถโทรได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ รายการรักไม่รู้โรยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จุฑาทิพย์มงคลคำนะคะ ก็ที่มาคุยกับเราในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าอาจารย์ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องของเนี่ยค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนี่ค่ะ หรือว่าสโตรกเนี่ยว่าเราจะมีการป้องกันหรือว่าจะรักษายังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก็เวลาหมดลงแล้วค่ะ หากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอ ต้องการติชมรายการส่งข้อความเลยค่ะ ทาง Facebook นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ หรือทางอีเมล address นะคะ เอ็น ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดสองห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน วรวรรณ ทิพย์วารีลม แล้วก็ทีมงานค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดเลยค่ะ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ